ซึ่งผมคิดว่าผมครบ3 พรรษาแล้วผมก็จะสึก ทีนี้ก็ได้จังหวะไปบอกพระครูหมิงใครเคยเข้าวัดก็รู้จักพระครูหมิงหรือพระจริงๆที่อยู่ข้างกายหลวงพ่อ ว่าผมจะลาสึกครับ เมื่อจะลาสึกก็เข้าไปกราบหลวงพ่อ หลวงพ่อจะเป็นพระที่พูดแบบโอ้โหน้อยมาก
ไม่รู้จัก ตั้งแต่แบบ
แค่นั้นเองหรือพยักหน้าถูกไหมฮะ
ใจไม่เป็นไร
ถ้าไม่เทศคือมีแค่นั้นน่ะ แต่สิ่งที่หลวงพ่อพูดกับผมไปดูแลแม่
ไปก่อน
พอผมลาสิกขานะ
ขี้ออก
ไม่เกิน3 เดือนแม่เสียชีวิต นี่ท่านก็รู้นี่คือสิ่งที่ผมเล่าเนี่ยอยากให้สมาชิกในบททัวร์เนี่ยรู้ว่า ผมสัมผัสมาแล้วนะ ผมยังอยู่ได้3 ปีกับท่านนะ และผมก็สัมผัสมาแล้วนะว่า เมื่อครบ3 ปีแล้ว ท่านก็รู้อนาคตของผมด้วย ว่า โยมแม่ผมจะเสีย เพราะว่าเป็นโรคความดันและคนแก่ธรรมดาครับไม่ค่อยไปหาหมอ ซื้อยากิน แต่จะมีช่วงหนึ่งครับที่เป็นช่วงเมษาจำได้ไหมว่าปี5051เนี่ยมันร้อนมากๆโอ้โห40 กว่าองศามีไหมมันมีอยู่ครั้งหนึ่งไอ้นั่นตอนนั้นแหละความดันขึ้นเลยแล้วก็เสียชีวิตเลย ซึ่งผมก็ตกใจคนยังปกเนี่ยยังแข็งแรงเหมือนโอ้โห อายุผู้หญิงอายุแค่50เองครับยังแข็งแรงไม่ได้อ้วนไม่ได้แบบ เสีย นี่ครับก็เลยอยากจะให้ทุกท่านได้รับทราบว่า พระเดชพระคุณพระธรรมสิงหาปูราจารย์หรือหลวงพ่อจรัญเนี่ย เป็นทุกอย่างจริงๆและใครที่เดือดร้อนน่ะ ท่านก็จะมักจะบอกลูกศิษย์ว่าให้กลับมาหาเรา โอ้คำนี้มันปลื้มที่สุดเลยซึ่งผมมีอะไรผมก็เขียนจดหมายหาหลวงพ่อ ผมก็กล้าพูดเลยว่าการเขียนจดหมายของผมเนี่ย มันทำให้เว็บไซต์อ่ะกระเตื้องขึ้นเหมือนกันเหมือนหลวงพ่อหนุนเหมือนกัน ใครที่มีกิจการการงานอยู่ครับ ไปถวายสังฆทานก็ดีครับแต่อย่าให้ไปวิปัสสนากรรมฐานสารสติที่หลวงพ่อท่านสอนในยุบหนอพองหนอแล้วก็เขียนจดหมายว่าเนี่ย ผมมั่นใจนะเศรษฐกิจโลกอันเนี้ยแย่ เพื่อนผมก็เป็นเจ้าของเต็นท์รถก็ขายรถลำบาก ใครที่เป็นลูกจ้างก็โหฝืดเคือง แต่ใครคิดว่ากุศลพอเขียนเลยหลวงพ่อท่านช่วย อันนี้คือคำตอบ ในส่วนของกลับมาเรื่องวัดท่าซุง เรื่องแก้วิชาและอาถรรพ์มีใครสงสัยอะไรไหมครับ เว็บไซต์ยันเทพ .com นะครับก็คือทุกอย่างจะเป็นไปตามขั้นตอนที่พระเดชพระคุณพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีเนี่ยท่านสั่งสอนเอาไว้ทุกอย่างยังมีในเว็บไซต์หมดผมจะเขียนมาเพราะว่า กลัวลูกทัวร์บางคนเนี่ยเฮ้ยเว็บไซต์ยานเทพสอนอย่างเงี้ยแต่ไปบอกเว็บพลังจิต บิดเบือนคำสอนทุกอย่างเราจะมีตามหนังสือหมดถึงบอกนะครับถึงบอกในตอนแก้วิชาและอาถรรพ์เนี่ยอย่าพูดคำว่าอวิชชาหลวงพ่อไม่สอน ปีแล้วมี เก่งไปเก่งเกินหลวงพ่อมา แล้วไปบอกมันก็มีเรื่องนะว่า ก๊อปอ้ำสอนผิด ไปบิดเบือนคำสอนไปกันใหญ่แล้วไม่ได้ เราสอนแค่คำว่าวิชาและอาถรรพ์จงพินาศไป3รอบจากนั้นวางขนมปังเสร็จหันหลังกลับนี่คือคำสอนของหลวงพ่อที่คุยกับท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ ในส่วนของเหรียญทองคำ มีใครรู้เรื่องนี้มั่งอ่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยเหรอครับ
อืม
เฮ้ยแปลกมากเลย แล้ว วัดท่าซุงเนี่ยคุณอ้ำคงถามแหละว่าไปกี่ครั้งผมก็ยังไม่รู้ว่าทั้งบัสเนี่ยไปมาแล้วกี่ครั้งวัดท่าซุง
ไปกัน
3 2
ไปกันมา
ที่เหลือไม่เคยไปเลยเหรอครับ2
ไหนคะไม่เคยไปยกมือ
ใครไม่เคยไปมั้งครับขอมือหน่อย เป็น10โอเคเป็น10
อธิบายนะ
ก็คือในส่วนของการถวายเหรียญทองคำเนี่ย ท่านพระเดชพระคุณพระราชมยานเนี่ยหรือหลวงพ่อฤาษีเนี่ย ท่านเป็นห่วงลูกหลาน ของเฉพาะเชื้อสายของท่านลูกหลานคือพวกเราเนี่ย ว่าท่านอธิษฐานจิตไว้ใครที่เป็นลูกหลานขอให้ได้เข้าวัด ท่านต้องการให้ลูกหลานมีความคล่องตัว การถวายทองคำเข้าพระพุทธศาสนาเนี่ย มันก็จะมีลาภมากเหมือนเศรษฐีในพุทธกาลหลวงพ่อก็เลยวางกุศโลบายไว้ ว่าการถวายทองคำมีอะไรบ้างก็คือทองเหลืองกับทองคำเปลวมาแปะไอ้สองก็จะคลึงกัน และสิ่งที่ผมอย่างว่าสิ่งที่ผมบอกก็คือทุกอย่างจะเป็นไปตามขั้นตอนของหนังสือหรือคำสั่งสอนในเทปซีดีที่มีขายในตึกรับแขกว่า เมื่อท่านวางลงไปแล้วสิ่งที่ท่านอธิษฐานหรือบุญกุศลของท่านน่ะมันจะยิงขึ้นตรงเข้าไปที่จุฬามณีสถานเลยหรือชั้นตาวติงสาหรือเขาเรียกกันว่าเทวดาชั้นที่2สวรรค์ชั้นที่2นี่คือเป้าหมายนะครับ สิ่งที่ได้ทริปนี้ครั้งที่3ผมไม่รู้ว่า สมาชิกหลายท่านน่ะกลับไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นยังจะมีความคล่องตัวแต่อย่างน้อยเนี่ยเราจัดมา3 ปีแล้ว กลับไปได้งานใหญ่หมดเลย ของเฉพาะของเว็บไซต์ยันเทพนะ จากเป็นเว็บที่โนเนม ก็เข้าตาผู้ใหญ่1มีรับรางวัล2คุณวุฒิรู้จัก3ปลายปีปัญญานิรันดร์กุลขอคุยผู้จัดการเว็บก็คือผมกับอ้ำ มันแปลกไหมครับผมก็เด็กธรรมดา ยังหน้าตายังอ้วนเป็นหมูเลย <laughs> ใช่ไหม เข้าหาได้เข้าหาผู้ใหญ่แบบนั้นคือผมว่าผมมั่นใจว่าผมกับอ้ำเนี่ย 100% เลยกับวัดมีแถมเงินได้อีก มันมีเหรอครับที่แบบว่าโอนเงินมากรรมการครึ่งนึงวัดครึ่งนึงเราให้เต็ม มียอดมีตัวเลขฮะอย่างนี้เห็นกันอยู่ใครที่อยู่ขับวายันเทพจะเห็น นี่เลยครับมันทำให้เราปิติแล้วว่า เฮ้ยมันเจริญก้าวหน้า แล้วเราทำบุญได้ถูกวิธี อาจารย์พ่อขึ้นมาเลยเหรอครับ <laughs> อ๋อ คันนู้นคันสองครับพี่เหน่งครับ กุ้งอยู่คันสอง อ่ะไหนๆอาจารย์พ่อขึ้นมาแล้วผมอยากให้อาจารย์พ่อเล่าประสบการณ์หน่อยเพราะว่ามีบางคนอยู่ฟังตอนปิดจบ บางคนก็ออกมาข้างนอก ไม่ตอนไม่ได้ปิดจบ ผมอยากจะถามอาจารย์ให้อาจารย์พ่อบรรยายหน่อยว่าเฮ้ยวันนี้วัดท่าซุงเป็นยังไงบ้าง แต่ละจุดจุดหลักๆก็ได้ครับไม่ต้องบรรยายทั้งหมด งั้นขอเสียงตบมือให้อาจารย์เพชรหน่อยครับ